ให้นักเรียนดูรูปนี้แล้วนะคะ นักเรียนช่วยบอกครูหน่อยได้ไหมคะว่า นักเรียนเห็นรูปนี้แล้วรู้สึกยังไง พิมพ์แชทมาบอกหน่อยค่ะ พิมพ์แชทมาบอกหน่อย เห็นรูปนี้แล้ว นักเรียนรู้สึกยังไงคะ ห้องรก อ่า มีอะไรอีกคะ เห็นรูปแบบนี้แล้วนักเรียนรู้สึกยังไงคะ อึดอัด สกปรก นะคะ มีอะไรอีกคะ เมื่อเห็นรูปแบบนี้แล้วนักเรียนรู้สึกยังไงคะ รู้สึกทนไม่ได้อยากทำความสะอาด โอ้เยี่ยมมากเลยที่สามสิบสี่ไม่น่าอยู่รู้สึกสกปรก นะคะ มีอีกนะคะ เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกยังไง ใครตอบมาบอกหน่อยเร็วๆ เร็วๆ ไม่อยากอยู่อึดอัดนะคะ ดังนั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงต้อง ช่วยกันนะคะ เราเป็นสมาชิกทุกคนในบ้านเนี่ย เราจึงต้องช่วยกันทำความสะอาด นะคะ เราจึงต้องช่วยกันทำความสะอาด งานบ้านนะคะ ไม่ได้ มีแต่ พ่อออกและแม่เป็นคนทำเท่านั้น สมาชิกทุกคนในบ้านนะคะ จะต้องช่วยกันทำความสะอาดบ้านนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ลูกๆและทุกคนที่เป็นสมาชิกในบ้านจะต้องช่วยกัน เมื่อทำความสะอาดบ้านแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อย่างเงี้ยนะคะ เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับในครอบครัวได้ดีอีกอย่างหนึ่ง ทำให้บ้านน่าอยู่ด้วยนะคะ เนาะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้ว รูปตะกี้กับรูปนี้ต่างกันไหมคะ อยากอยู่บ้านหลังไหนมากกว่ากันคะ ใครอยากอยู่บ้านหลังที่หนึ่ง กดหนึ่ง ใครอยากอยู่บ้านหลังที่สองกดสองค่ะ เออ นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเรารู้จักนะคะ ทำความสะอาดบ้านนะคะ ช่วยกันตื่นมาเก็บที่นอนนะคะ ทำความสะอาดบ้านให้สวยงามนะคะ บ้านของนักเรียนก็จะน่าอยู่ นะคะ อย่าลืมนะคะ งานบ้านนะคะ เป็นงานที่ทุกคนและสมาชิกทุกคนในบ้าน หรือผู้ที่อยู่อาศัยนะคะ จะต้องช่วยกันทำงาน ไม่ได้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้ค่ะ ทีนี้เรามาเล่นเกมก่อนนะคะเพื่อนคนบอกว่าครูอยากได้ของรางวัลเหมือนเพื่อนแล้วอะนะเรามาเล่นเกมก่อนนะคะว่า นักเรียนจะรู้จักอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านนี้ใครได้เยอะที่สุดคนนั้นจะมีรางวัล แต่กติกาของครูนะคะ ฟังดีๆนะคะ นักเรียนจะต้องมีความซื่อสัตย์ ห้ามโกหก ห้ามโกง เราจะวัดเรื่องนี้กับนักเรียนด้วย คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ให้นักเรียนเปิดสมุดไปที่หน้าที่สามแล้วเขียนว่าคำถาม เปิดสมุดไปที่หน้าที่สามแล้วเขียนว่าคำถามค่ะ เร็วค่ะ เขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบห้าค่ะ ยาวลงไปเลยค่ะ เขียนเป็นข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบห้านะคะ ครูจะเปิดรูปให้นักเรียนดูใช้เวลาประมาณสามวินาที จากนั้นครูจะมีเวลาให้นักเรียนเขียนอีกสามวินาที เวลาครูเปิดรูปให้นักเรียนนะคะ ฟังในสิ่งที่ครูอธิบายด้วยนะคะ ฟังในสิ่งที่ครูอธิบายด้วย พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วกดหนึ่งมารัวๆหน่อยค่ะ กดหนึ่งมารัวๆหน่อยเร็ว ใครพร้อมแล้วกดหนึ่งมาค่ะ เร็วค่ะ โอเค ใครจะกวาดรางวัลไปนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วนะคะ เตรียมตัวค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนลองทายดูนะคะ ว่าอุปกรณ์นี้คืออุปกรณ์อะไรค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เขียนในสมุดค่ะ เลขที่สิบสาม เขียนในสมุดค่ะ
ขอบคุณครับ
เขียนในสมุด อ้าว ข้อที่สองต่อค่ะ ฟังคำอธิบายดีๆ เห็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดกี่ชิ้น เขียนให้ครบค่ะ หมดเวลาค่ะ ข้อที่สามค่ะ ดูลูกศรที่ครูชี้ด้วยนะคะว่าทำมาจากวัสดุอะไร เขียนให้ถูก เขียนให้ครบนะคะ หมดเวลาค่ะ ข้อที่สี่ค่ะอ้าวอุปกรณ์นี้ใครเคยใช้นะ หมดเวลาค่ะ ข้อที่ห้า เห็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดกี่ชิ้น เขียนให้ครบหมดทุกชิ้นนะคะ หมดเวลาค่ะ ข้อที่หกค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อที่เจ็ดค่ะ เขียนให้ครบๆนะคะ เขียนให้ถูกนะคะเด็กๆ อุปกรณ์ชิ้นนี้เห็นบ่อยแต่รู้จักหรือเปล่านะ ข้อที่แปดค่ะ ข้อที่แปด เรียกว่าอะไรนะ เขาใช้ทำอะไรอยู่นะ หมดเวลาค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้ารู้จักไหม ข้อที่เก้ารู้จักกันหรือเปล่านะคะ มันเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดชื่อว่าอะไรนะ หมดเวลาค่ะ ข้อที่สิบค่ะ ข้อที่สิบค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เห็นหลายคนขมักเขม้นในการเขียน หมดเวลาค่ะ เหลืออีกห้าข้อเท่านั้นนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ เขียนให้ถูกนะคะ เขียนให้
โอ้โฮ
ถูก เรียกชื่อให้ถูกด้วย หมดเวลาค่ะ ข้อที่สิบสองค่ะ ข้อที่สิบสอง เขาเรียกว่าอะไรนะ หมดเวลาค่ะ ข้อที่สิบสามค่ะ หมดเวลาค่ะ ข้อที่สิบสี่ และข้อสุดท้ายค่ะ เขียนให้ถูกนะคะ เขียนให้ถูกนะคะ หมดเวลาค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ค่ะ วางปากกาค่ะ วางปากกาน้ำเงินของตัวเองค่ะ วางปากกาลงนะคะ หยิบปากกาแดงหรือปากกาที่สีแตกต่างจากเมื่อกี้ขึ้นมาค่ะ ครูบอกแล้วว่าครูจะดูเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะ นักเรียนว่าใครมีความซื่อสัตย์นะคะ ไม่โกงครูเนาะเพื่อจะได้รางวัลนะคะ โอเคค่ะ เรามาจะเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทำไมครูไม่พิมพ์มา เพราะว่าบางคนจะถามครูว่า เอ๊ะ ครูทำไมครูไม่พิมพ์เฉลยมาไม่ค่ะ เราจะฟังครูเฉลยทีละข้อ ข้อนี้ ตอบค่ะ เครื่อง ดูดฝุ่นค่ะ โอเคค่ะ ข้อที่สองค่ะ ต้องมีสองคำตอบนะคะ น้ำยาล้างจานและสกอตไบรท์ค่ะ ใครตอบอย่างหนึ่งได้ ศูนย์จุดห้า ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ฟังครูดีๆนะคะ ข้อนี้ แปรงพลาสติกค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ แปรงขัดห้องน้ำ ใครตอบที่ขัดห้องน้ำ แปรงขัดห้องน้ำ แปรงขัดส้วม ที่ขัดส้วมได้หนึ่งคะแนนค่ะ ต่อค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ใครตอบ ไม้ถูพื้นกับถังน้ำได้หนึ่งคะแนนค่ะ ใครตอบอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ศูนย์จุดห้า ค่ะ ถ้าตอบถังอย่างเดียวครูก็ให้นะคะ หมายถึงว่าเขียนว่าถังอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เขียนว่าถังน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปค่ะ ฟังดีๆนะคะ ให้ครูพูดให้จบก่อน ใครตอบ ไม้ปัดขนไก่ ที่ปัดฝุ่น แปรงปัดฝุ่น ได้หนึ่งคะแนนค่ะ ต่อไปค่ะ ไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ ไม้กวาดดอกหญ้า ใครเขียนว่าไม้กวาดอย่างเดียวได้ ศูนย์จุดห้า นะคะ เขียนว่าไม้กวาดดอกหญ้าได้หนึ่งค่ะ ข้อที่แปดค่ะ ผ้าเช็ดมือ หรือผ้าคีริ้ว บางคนอาจจะเขียนว่าผ้าขนหนูได้หนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ ข้อนี้นะคะ ข้อที่เก้า หุ่นยนต์ทำความสะอาด หุ่นยนต์อัตโนมัติ หุ่นยนต์ อัตโนมัติทำความสะอาด เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย ได้หนึ่งค่ะ ต่อค่ะ ข้อที่สิบค่ะ ถังขยะค่ะ ข้อที่ สิบเอ็ดค่ะ ไม้กวาดเสี้ยนตาล ไม้กวาดด้ามยาว หรือไม้กวาดหยากไย่ค่ะ ต่อไปค่ะ ถุงมือ ใครตอบถุงมือยางก็ให้นะคะ ใครตอบถุงมืออย่างเดียวครูก็ให้ค่ะ
ถุงมืออนามัยอะ
ถุงมืออนามัยก็ได้ค่ะ ตอบค่ะ ต่อค่ะ อันนี้นี่เราใช้บ่อยนะคะ แต่เราอาจจะไม่รู้จักนะคะ เขาเรียกว่าไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะ ไม้กวาดทางมะพร้าว ข้อสิบสี่ค่ะ ถุงดำหรือถุงขยะค่ะ ได้หนึ่งค่ะ สุดท้ายค่ะ ที่ตักผง ที่ตักขยะ ที่โกยผง ที่โกยขยะ ใครตอบทำนองนี้ได้หนึ่งค่ะ รวมคะแนนมาเลยค่ะเด็กๆ อ่ะ ทีนี้นะคะ โอเคค่ะ เยี่ยมเลยค่ะนักเรียนขอบคุณมาก ขอบใจมากนะคะ ทีนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าใครจะได้คะแนนเยอะที่สุดนะคะ ปิยรัตน์เหรอคะ ปิยรัตน์ได้สิบห้าเหรอคะ เปิดไมค์พูดกับครูหน่อยค่ะ ถ้าไม่มี
ค่ะ
ถ้าไม่มีพิมพ์ตอบค่ะ หนูเลขที่สามสิบสองชื่ออะไรนะคะ
ปิยพัฒน์ค่ะ
อ๋อ ปิยพัฒน์เยี่ยมมาก ลูก
คะ
ไม่ผิดเลยสักข้อเหรอคะ
ค่ะ
เยี่ยมมากเลยนะคะ ปิยพัฒน์คะ ครูให้ของขวัญหนูหนึ่งชิ้นนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เขียนชื่อติดไว้ก่อน ปิยพัฒน์นะคะ อ่ะ ใครได้ สิบสี่จุดห้า มีไหมคะ สิบสี่จุดห้า มีไหมเอ่ย สิบสี่ ค่ะ มีไหมคะ ชินชิน เลขที่ สิบเจ็ด นะคะ นี่นะคะ ของรางวัลของผมนะ ครูเขียนติดต่อไว้ ต่อไว้เลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนี้ครูไม่ให้รางวัลแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อกี้นักเรียนรู้จักอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เรื่องของงานบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของงานบ้าน เนื่องจากนะคะ เสียงครูเนี่ยเริ่มหายหายนะคะ เดี๋ยวครูจะให้พวกเรา นะคะ ช่วยครูอ่านนิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูจะเรียกให้ตามเลขที่เนาะนะคะ ให้ช่วยครูอ่านนิดนึงอ่ะฟังนะคะ ความหมายของบ้าน บ้านนะคะ หมายถึงสถานที่ที่มนุษย์ใช้อยู่อาศัย เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่มนุษย์ขาดไม่ได้ บ้านจึงมีความสำคัญดังนี้ค่ะ ครูขอเลขที่ยี่สิบอ่านให้ครูฟังหน่อยค่ะ เลขที่ยี่สิบอ่านข้อหนึ่งให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ เลขที่ยี่สิบอ่านข้อหนึ่งค่ะ
เป็นสถานที่ที่สมาชิกในครอบครัวใช้ทำกิจกรรมต่าง ๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น พักผ่อน นอนหลับ รับประทานอาหาร อาบน้ำ แต่งตัว อ่านหนังสือ ดูโทรทัศน์
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เลขที่ยี่สิบนะคะ เดี๋ยวบวกคะแนนให้นะคะ เลขที่ยี่สิบห้าค่ะ เลขที่ยี่สิบห้าค่ะ
ค่ะ
อ่านให้ฟังหน่อยค่ะ ข้อที่สองและข้อที่สามค่ะ
เป็นสถานที่เก็บสิ่งของเครื่องใช้ ทรัพย์สมบัติต่าง ๆ ให้ปลอดภัย สาม เป็นสถานที่คุ้มครองให้ปลอดภัยจากสิ่งต่าง ๆ เช่น ลม ฝน แสงแดด รวมถึงคนและสัตว์ร้าย
เยี่ยมมากค่ะนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ครูขอเลขที่ ข้อที่สี่ครูขอเลขที่ แป๊บหนึ่งนะคะ ครูขยับนิดแป๊บหนึ่งโอเคค่ะ ครูขอเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดค่ะ อยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
เลขที่ โอเคค่ะ ข้อที่สามขอโทษค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ อ่านให้ครูฟังหน่อยค่ะ
เป็นสถานที่ให้การอบรมสั่งสอน ถ่ายทอดวัฒนธรรม คน เอ้ย ค่ะ
ปลูกฝัง ขนบธรรมเนียม
ขนบธรรมเนียมประเพณีปลูกฝังนิสัย เจตคติค่านิยมให้แก่คนในครอบครัว
เยี่ยมมากค่ะ บวกหนึ่งนะคะ เลขที่ยี่สิบสามค่ะ เลขที่ยี่สิบสามอยู่ไหมคะ เปิดไมค์ได้ไหมคะเด็กๆ อ่า อ่านให้ฟังหน่อยค่ะ ข้อห้า
เป็นสถานที่ที่ได้รับความรักความอบอุ่น กำลังใจจากสมาชิกในครอบครัว ทำให้รู้จักการอยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่นและไม่เป็นปัญหาเมื่อออกสู่สังคมภายนอก
ใช่ค่ะ นี่คือความสำคัญนะคะของบ้านนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เรามาดู เรามาดูงานบ้านนะคะ หมายถึงอะไร งานบ้านหมายถึงกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่ทำให้บ้านน่าอยู่ ช่วยให้สมาชิกอยู่ในบ้านกันอย่างมีความสุข ครูขอเลขที่เก้าค่ะ อ่านให้ครูฟังหน่อยค่ะ อ๋อ โทษค่ะ เก้าลาค่ะ เลขที่แปดค่ะ เลขที่แปด อ่านข้อ
ครับ
ครูฟังหน่อยค่ะ
งานทำความสะอาดบ้าน เช่น การกวาดถูพื้นห้อง การเช็ดหน้าต่างกระจก
อืม นะคะ อะไรอีกคะ ยังไม่จบเลยค่ะ เลขที่แปด
การล้างมุ้งลวด การขัดห้องน้ำ
เยี่ยมมากค่ะ ต่อค่ะ ครูขอเลขที่หกค่ะ เลขที่หกอ่านข้อสองให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ข้อสอง งานทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ต่างต่างในบ้าน เช่น การปัดฝุ่นเครื่องเครื่องเรือน การล้างภาชนะ การเช็ดพัดลม การล้างตู้เย็นครับ
เยี่ยมมากค่ะ ข้อที่สามค่ะ ครูขอเลขที่สองค่ะ อ่านให้ครูฟังหน่อยค่ะ สอง ข้อ เลขที่สองค่ะ
ครับ
ข้อสามและข้อ
เสียงครูไม่ชัดครับ เสียงครูกระตุกครับ
เลขที่สอง อ่านข้อสามและข้อสี่ให้ครูหน่อยค่ะ
ครับ งานแต่งบ้าน งานตกแต่งบ้านและบริเวณบ้าน เช่น การจัดตกแต่งห้องต่างๆ การจัดสวน การดูแลต้นไม้ในบริเวณบ้าน สี่ งานให้บริการต่างๆ แก่สมาชิกในครอบครัว เช่น การซื้อ ทำอาหาร การเลี้ยงเด็กเล็ก การดูแลผู้สูงอายุ
เยี่ยมมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เลขที่หนึ่งค่ะ อ่านข้อห้าให้ฟังหน่อยค่ะ
งานอื่นอื่นที่ทำให้บ้านน่าอยู่ เช่น การจัดเครื่องเลื่อยเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบ การทิ้งและกำจัดขยะ การซักรีดและซ่อมแซมเสื้อผ้า การซ่อมแซมของใช้ในบ้าน
เยี่ยมมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้ค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการทำงานบ้านนะคะ เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้คืออะไรนะคะ ความหมายนะคะ แล้วก็ประเภทของการทำงานบ้าน ซึ่งครูได้แบ่งออกเป็นห้าประเภทนะคะ ทีนี้ค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการทำงานบ้านนะคะ ขอเลขที่ เลขที่สามสิบค่ะ เปิดไมค์ได้ไหมคะ เลขที่สามสิบ เลขที่สามสิบเปิดไมค์ได้ไหมคะ เปิดไม่ได้พิมพ์แชทตอบมาหน่อยนะคะงั้นครูขอไปเลขที่สามสิบห้าก่อนค่ะ เลขที่สามสิบห้า
ค่ะ
เลขที่สามสิบห้าอ่านข้อหนึ่งและข้อสองให้ฟังหน่อยค่ะ
หนึ่ง ทำให้บ้านสะอาดน่าอยู่และไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค สอง เครื่องเรือนเครื่องใช้มีอายุการใช้งานนานขึ้น เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ
ใช่ค่ะ งานบ้านนะคะ มีประโยชน์ ตามที่เพื่อนพูดเลยนะคะ ข้อสามค่ะ เลขที่สามสิบห้าอ่านให้ครูฟังหน่อย เอ้ยโทษค่ะ สามสิบสองอ่านให้ครูฟังหน่อยค่ะ
ข้อสามใช่ไหมคะ
ค่ะ ข้อสามค่ะ
ช่วยให้สมาชิกในครอบครัวใช้ชีวิตประจำวันภายในบ้านได้อย่างมีความสุข เกิดความภาคภูมิใจในบ้านของตัวเองค่ะ
เยี่ยมมาก เลขที่ยี่สิบเจ็ดอ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะครู
ค่ะ ข้อที่
เมื่อกี้เมื่อกี้เน็ตหนูหลุดอะค่ะ
ค่ะ ข้อที่สี่อ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
เป็นการออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรง เช่น การถูพื้นเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแขน ขา หรือแม้กระทั่งเอวค่ะ
เออ อันนี้นะคะก็คือประโยชน์ของการทำงานบ้านนะคะ ให้เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคทำให้เครื่องเรือน นะคะ ใช้งานได้ ยืดอายุการใช้งานของเครื่องเรือนนะคะ ช่วยให้สมาชิกทุกคนในบ้านมีความสุข เพราะบ้านเราสะอาดถูกไหมคะ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งด้วยนะคะ นักเรียน ที่นี้ค่ะ สไลด์สุดท้ายแล้วนะคะ สไลด์สุดท้าย สไลด์สุดท้ายนะคะ เป็นการใช้และการเก็บอุปกรณ์ในการทำความสะอาด อันสไลด์นี้นะคะ ครูให้นักเรียนอ่านด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะ ใครอ่านเสร็จแล้วนะคะ ยกมือขึ้นนะคะ อ่ะให้เวลาอ่าน ห้า นาทีค่ะ อ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเพื่อนหลายคนยกมือนะคะ ทีนี้เรามาดูใบงานนะคะ ใบงานนี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนวาดรูปอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาด พร้อมบอกชื่อ บอกวิธีใช้งานและวิธีเก็บรักษามาคนละ สิบ ชนิด นักเรียนคะ นักเรียนสามารถ search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือนักเรียนมีความรู้นะคะ จากความรู้เดิมนะคะ หรือนักเรียน search search ดูว่ามีหนังสือการงานอาชีพนะคะ ในหนังสือการงานอาชีพก็จะมีนะคะ บอกเหมือนกันนะคะ ทีนี้ค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ ฟังดีๆนะคะ ให้นักเรียนบอกชื่อ นะคะ บอกชื่ออุปกรณ์นะคะ แล้วก็วาดรูป ขนาดของรูปนะคะ จะต้องไม่ ใหญ่กว่า สอง นิ้ว และจะต้องไม่เล็กกว่า หนึ่งจุดห้า นิ้ว นะคะ ขนาดของรูปจะต้องไม่ใหญ่กว่าสองนิ้วและจะต้องไม่เล็กกว่า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะจากนั้นค่ะให้นักเรียนบอกวิธีใช้และวิธีเก็บรักษานะคะอุปกรณ์ทำความสะอาดชนิดนั้นๆมานะคะทีนี้ค่ะเพื่อนหลายคนถามครูว่าครูคะจะต้องระบายสีไหมคะควรจะค่ะเนาะควรจะระบายสีตัวอย่างนะคะมีอยู่สามอย่างห้ามซ้ำกับตัวอย่างของครูสิบชนิดนี้นะคะสิบชนิดนี้ห้ามซ้ำกับตัวอย่างของครูของครูมีไม้ปัดขนไก่ไม้กวาดดอกหญ้าและเครื่องดูดฝุ่นนักเรียนจะต้องไปหาอุปกรณ์ทำความสะอาดอีกสิบชนิดนะคะที่ไม่ซ้ำกับของครูนะคะทำลงในสมุดเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเหลือเวลาอีกสองนาทีนะคะครูขอออกก่อนเพราะเมื่อกี้ครูเข้าก่อนเนาะครูเต้ยเนาะนะคะเหลือเวลาอีกสองนาทีถ้ามีใครมีปัญหานะคะสามารถสอบถามในไลน์ส่วนตัวครูได้นะคะหรือฝากครูเต้ยมาถามครูก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนในทุกๆวิชาพักสายตาตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ